สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง นัสซิ่ง channel นะครับ นี่ครับโอ้เสียน็อต
รอสามชั่วโมงแล้ว
วันนี้ก็จะมาแบกกล้วยนะครับ
รอแบกนอสามชั่วโมง
มาดูสิบล้อติด โอ้โห fuso เทอร์โบอินเตอร์นะครับนี่
ให้มันดับ
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับรอย อันนี้ก็ ฝนตกเมื่อวานครับเข้าไปไม่ได้ติด แฉะมากเลยครับเนี่ย ลื่นต้นกล้วยครับ นี่ ทีมงานสองเงินคูณครับ อ๋อบักมะลิโอยืนบังว่ะเซ็งว่ะ โอ้ชุดแต่งใส่หมวกด้วยเฮ็ดยังโก้ ครับ มาดูนะครับว่าจะออกได้หรือเปล่า ยับนายยังเจ อันนี้มารอรถตั้งแต่เช้านะครับนี่
เรามาดูสิบล้อติดนะ
สวัสดีอุมโล
<laughs>
<laughs>
เออก็เท่
นี่ฝน
หากระจกก็ได้แล้วพี่ เดี๋ยวจะบังสุด ใส่ไม่ได้แล้ว
เอ้า
เดี๋ยวไป
โอ้ยสิงเหรอ
มึงถ่ายอยู่นั่น
เออ
ถ่ายที่อะไรหัวสาระผู้สาวใส่ขาผู้สาวเฮ้ยถอย
อันนี้เขาลองโยกดูครับ อู้ ติดแน่นนะครับเนี่ย
เหมือนไม่แรงเลย มันฟรีข้างเดียว
มันลื่นฝั่งนี่
เออฝั่งนู้นหมุนอยู่รอฝั่งนี้รอไม่หมุนถ้าฝั่งนี้รอหมุนขึ้นได้อยู่
มันติดตรงหนอกล้วยนั่นดิ ตอกล้วย
ดำกี่ตันนะแปดตันว่าดำ
ดำโคตรใหญ่ จะดัง จะติดกระโปะมันแล้วด้วยนะ เกือบติดเฟืองท้ายแล้วครับทุกคน โอ้อย่างแรงครับ นี่ ช่วยช่วยมาแล้ว เฮ้ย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 
เยี่ยครับ
โอ้ย สิ่งใช่ปะ
รถกระบะลาก
อย่าว่า
ว่านี่จากถึงวันเซ็ตไม่เซ็ตว่ะ ไอ้เลยถ่ายลงเฟซดิเย้
เย็ด <laughs> นี่ครับงานนี้พระเอกเรามาเองครับ รถไถฟอร์ด
บูดังๆครับบู
โอ้ ครับโค้ชนี่ มาชมกันต่อครับ ทีมงานของจริงครับ แล้วก็เอา หน่อกล้วยไปขึ้นรถสิบล้อนะครับนี่ รถก็ยังไม่ได้เอาออกเลยครับ แล้วก็ รอรถไถไปดันครับนี่ครับรถไถ นี่ มาขึ้น สี่พัน หน่อครับวันนี้
เราจะมาลงกล้วยกันนะฮะ นี่ อันนี้เอา รถ ถอยกล้วยไปดันสิบล้อนะ สิบล้อติด ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงติด
รอยยุบพี่
นี่นะลอย เฮ้ยมันรีบพากเลยเนี่ย
อันนี้นะมีรอยยุบกันนะครับ ที่เราขน หน่อกล้วยขึ้นรถมาเอ้ยนี่ดินมันจมนะครับ
นี่ครับฟิล์มเกษตรนะฮะฟิล์มเกษตร
ไร้สาระ
จบเกษตรมา
เกษตรศาสตร์เหรอ
เกษตรอะไรไม่รู้ ที่สิบล้อดำเพราะว่าติดนะฮะ อีหยังวะคนดูบอกอีหยังวะ เรามาดูนะว่าจะเอาสิบล้อขึ้นยังไง ตอนนี้สิบล้อยังไม่ขึ้นนะไม่พายขึ้นกันรถกระบะก่อน เกี่ยวอะไรวะ ครับ
โอ้แรงจัดครับ ฟอร์ดจุดสิบหกแรง มันลื่นนะครับอันนี้ โอ้ออกจากที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จุกรู